พี่น้อง โอ้เป็นตะกินแห้งครับพี่น้องครับเส้นเล็กน้ำมาซิมกันดีกว่าพี่น้องสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่บ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะครับแต่จะแวะ หาก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วค่อยไปน้ำตกก็แล้วกันนะครับนี่ครับป้าย น้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ข้างหน้านะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ทางด้านขวามือ ข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทร์ นี่ครับร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ก่อนถึงสามแยกนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้นะครับนี่มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับทีนี้นี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชิมก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆของเรากันนะครับที่บ้านห้วยจันทร์ มาสั่งก๋วยเตี๋ยวกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ มีก๋วยเตี๋ยวอีหยังครับมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวบ่
ครับหมูอย่างเดียว
ผมเอาเป็นหมูสดบ่ หมูสดหรือหมูเปื่อย
หมูต้มครับ
ต้มเรียบร้อยแล้วบ่
ต้มเรียบร้อย
อ๋อผมเอาเส้นเล็กน้ำเด้อเส้นเล็กน้ำใสเด้อ โอเคครับซ้ำเดี๋ยวถามกัน ซ้ำแล้วจักบาทพ่อค้า30 35 40บ่ อ้าว เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆเพิ่นก่อนเดี๋ยวพ่อค้าขายทุกวันบ่ครับเนี่ย
ขายบ่เคยหยุดครับ
อ๋อขายทุกวันเลยบ่
ครับ
เอ้าผมเอาจากอู้นี่เป็นตาแซ่บตัวนี่นี่ละหมูต้มเนี่ยเนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ
นั่นละโอเคอ่ะผมเอา35กันแล้วกันเด้อสันเด้อ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเขามาซีมกันครับพี่น้องครับ มีแมวเฝ้าร้านด้วยนะครับนี่เจ้าเหมียวเฝ้าร้านเหมียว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 
แม่บ่ดื้อแม่
เออ
ใส่บ่มาแตก
เอามาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวอู้น่าทานมากครับคุณผู้ชมดูเบิ่งหมูเพิ่นครับพี่น้องโอ้ยนี่ละของมากผมเนี่ย เนื้อหมูแนวนี่แหละเป็นหมูต้มนี่หากินยากเด้อก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ ซุมื้อเนี่ยเขาเฮ็ดแต่หมูสดกันเนาะ ตัวนี้ แม่นผมก็มักหมูต้มจังซี่แหละผมว่ามันแซ่บดีมันเหนียวนุ่มดีนะ
ต้มแบบถ้ามันมีมันติดมัน
โอ้คุณผู้ชมมาลองซิมกันเลยครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาติในขนาดเห็นหน้าตาก็คิดว่าแซ่บแล้วครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้เบิ่งได้ป่ะเนี่ย เอาพ่อใหญ่เพิ่นกินอยู่นี่เป็นจังไดพ่อใหญ่แซ่บบ่ครับ
ครับ
พี่น้อง โอ้เป็นตะกินแห้งครับพี่น้องครับเส้นเล็กน้ำมาซิมกันดีกว่าพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับบาดนี้เฮาก็สิมาลองซิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับพี่น้องครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มสุกแบบอย่างแซ่บเลยครับพี่น้องครับพิกัดร้านนะครับบ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับร้านเพิ่นอยู่ปากทางอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนก่อนสิฮอดสามแยกนะครับพี่น้องครับทางไปน้ำตกห้วยจันทร์นะครับเอามาซิมหมูต้มกันเลยครับบาดนี้ นี่ครับหมูต้ม
ใส่ร้านตะปอ
พี่น้องครับ หมูต้มหากินยากครับก๋วยเตี๋ยวนี่ส่วนมากสิเป็นหมูสดนะครับ ที่เขาเฮ็ดกันแต่ว่าร้านนี้เพิ่นเฮ็ดต้มนะครับ พี่น้องโอ้นี่เบิ่งเอาให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องนี่ รสเด็ดแห้งพี่น้อง อ้าวกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเบิ่งใหม่ โอ้รสเด็ดครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะหมูต้มเนี่ยผมชอบมากครับ ซึ่งปัจจุบันนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ค่อยต้มกันนะครับหมูมีแต่ลวกเอาหมูสดมาลวกนะครับ มันมีกะปิให้กินแล้วก็มีพริกพร้อมด้วยครับลูกโดดเอาลองมันก็ได้เอาลองมันกับลูกโดดมั้ง เอา นี่ครับ หมูสามชั้นติดมันเพิ่นก็หั่นมาให้ใส่โอ้แซ่บครับพี่น้องนี่แหละครับ ของโปรดเลยครับ โอ้ เยี่ยมครับรสชาติครับ เอาละครับพี่น้องครับ ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งรีวิวการกินก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆแต่ว่ารสชาติแซ่บให้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิตั้งใจกินแบบ
ใส่ถุงบ่
ให้อร่อยอร่อยเลยเด้อครับพี่น้องครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ